ไอ้ตาเอากูอยู่ในส้วม้
โอ
โอ้ขี้แตก้โอ้
โอ ไม่ไหวแล้ว
โห
อาหารเม็กซิกัน ไม่ใช่ไม่จริงอ่ะ
มันต้องใช้ไม้เหรอแบบนี้ต้องใช้ไม้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องน่าจะไม่ต้อง
กูเห็นหน้าปกมันมีรูปใช้ไม้นะ
หน้าปกอะมีรูปไมค์อยู่แต่ไม่รู้อะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรอ
ไม่ได้เปิดคลิปไม่ได้เฮียเลยเข้ามาเล่นเลยด้วย
เปิดคลิปก่อนเอาเปิดแม่งตรงนี้เลยก็ได้เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในรายการ Anti Mining นะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมอยู่ใน map อะไรวะตัง
กูก็ไม่รู้กูอ่านชื่อแบบเหมือนกัน <laughs> กูลืมอ่านชื่อแบบ
เอาเป็นว่า map ผี
ใกล้จะสิ้นสุดปีการศึกษาแล้วอากาศร้อนแล้วเหลือการสอบแค่ครั้งเดียวพ่อแม่ไปงานแต่งงานกันแล้วทำให้ฉันต้องอยู่บ้านคนเดียว
เอาเป็นว่า map ผีแล้วกันความกว่าในหลุมฝังศพสยองขวัญ
ดูแบบผีสัก
แตก โอ้โอ
ฉันกำลังศึกษาและต้องไป
้ท้องร่องท้องร่องโอ้โอ้ท้องร่อง
โอ้
โอ
แตก้
ยท้องร่อง
โอ้ยี่แตก
โอ้ยโอ้ย
เอา
เฮียอะไรวะเนี่ยสิงกูทำไม
เฮ้ยมึงเข้ามาทำบ้านกูเนี่ย
เฮ้ยมึงต่างหากเข้ามาทำไมบ้านกู
ไฟฉาย
อ้าวเฮียเอาเสียโรบักข่วยเอ้ย
แม่งเสียงแล้ววะ กูเข้าก่อน
อ้าวเฮียเอ้ย หนีกูเลยเอาดิ
เอาเปิดประตูหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้ตาเอากูอยู่ในส้วม
โอ้
โอ้ขี้แตก้โอ้
โอ ไม่ไหวแล้ว
โห
อาหารเม็กซิกัน
งี้ตดอัดกูอีกเอามาขี้เฮียอะไรพร้อมกันเนี่ยสัตว์
ผมไม่เช็ดตู้นะ ไอ้สัตว์
ขี้เฮียอะไรพร้อมกับกู สัตว์เลย
มันเปิดประตูทำเหี้ยอะไร
เอาปวดขี้
เราไม่ลุกอะ
กดช่องว่างเพื่อออกเป็นบาร์ออกอะไรอ่ะตรงนี้มีอะไร
อืม
กล้วย กล้วย
ฉันมีนิสัยไม่ดีไอ้เหี้ยนิ้งไม่กดส้วมไม่ใช่เลย
กล้วย กล้วย
ไอ้เหี้ย
มึงกดดี
ไอ้โทรศัพท์ดัง้
โอ โทรศัพท์ดังไงไหน
แม่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
คุณจะไปซื้อของในสัปดาห์นี้ไหมไม่ทำไมอะ
ทำไม
ฉันอยากได้ชีโต้เป็นไฟจริงๆโอเคฉันรับสินค้าในวันจริงๆนะจริงๆสิ ขอบคุณนะแม่คุณดีที่สุดเลยไม่เป็นปัญหาลูกรักอย่าลืมเรียนอย่าลืมเรียนหนังสือนะอย่าลืมอ่านหนังสือเพื่อสอบด้วยล่ะ อาทิตย์นี้โอเคค่ะงานแต่งจะจบเมื่อไหร่ไม่แน่ใจบางทีอาจจะเที่ยงคืนไม่ก็ตีหนึ่งอ่ะทำไมถึงนานนักล่ะ เป็นงานแต่งใหญ่นะที่รักอันนี้คือจะหยาดหยาดซัมโฟครับน่าจะเป็นเพื่อนเราเข้าสู่เกมเลยน้องชายโอ้ยฉันต้องอ่านหนังสือแล้วเพื่อนโอ้ทำไมนั่นไม่ซิกมาเลยไม่เท่เลยนะเพื่อน
โอ้ยมันดูซิกมงซิกมาเฮียไอ้สัส
ซิกมาพ่อมึง
เฮียกูซิโก้แม่งเลยสัส
เอ้ย คุณนายมาเล่นเกมกับฉันได้ไหมได้โปรดเพื่อนรักโอ้ยกูยังมีงานศิลปะต้องทำอีกเลยเออกูก็ลืม กูยังไม่ได้เริ่มเลย
โอ้
กูจะเริ่มตอนนี้แหละฮ่าฮ่าโชคดีเพื่อน
โอ้ย
เอ้ยนิก
ไอ้ฮะ
มีแปรงแต่งหน้าบ้างไหมไม่ชื่อเรานิกชื่อเราชื่อตัวละคร
อะไรนะ อ๋อ เฮ้ยนี่ไม่เรียกกูเอาอ่านไปอ่านไป
ฉันต้องการมาสมัครงานศิลปะอ๋อได้สิเพื่อน ฉันคิดอ๋อไม่รู้ว่าตัวหนังสือเล็กจังเลย <laughs> ไปดีกว่า
ไม่อ่านแม่ง
นิกจะมาเอาแปรงที่บ้านเรา
กูจะมาแปลงเหรอกูจะมาแปลงทำไมวะเฮ้ยนี่มัน
เจียชัมเฟอร์ฉันมีโคมไฟลาวา
ไปก่อน
โคมไฟลาวาสีฟ้าอ่ะเรื่องมึงดิอยากรู้มากมั้งไอ้หีบ
ต้องไปหาแปลงก่อนแปลงก่อนเฮ้ยมีเปียโนเล่นเปียโนเล่นเปียโนเดี๋ยวเล่นเพลงทอยในกันแสงกันฟัง
เฮ้ย โมยแม่ อันนี้มึงต้องมาห้องแม่
ฮะ
มึงไปไหนมึงไม่มาห้องแม่เหรอ
กูอยู่ชั้นล่างกูอยู่ชั้นล่างกำลังไปกำลังไปห้องไหนห้องไหนห้องนี้เหรอ
ข้างบนสุด
ห้องไหนอยู่ไหน
ชั้นเดียวกับที่เราอยู่นั่น โอ้ แล้วสรุปเกมไม่ได้ทำอะไรวะเนี่ย
ต้องไปเอาแป้งมันบอกไปเอาแป้ง
นี่ชั้นล่างเหรอ
ทาโก้ทาโก้ทาโก้แดกทาโก้ แดกทาโก้โอ้ย200 Robux พ่อ
ทาโก้
ทำเหี้ยต้องไปเอาแป้ง ต้องไปเอาแป้งก่อนสำหรับ เจยัด
จะอยาก เจียแล้วแปลงมันอยู่ใส่วะ
แป้งอยู่ไหน
อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใส
เสยอยู่เสย แป้งอยู่เสยเปิดประตูหนีออกจากบ้านแม่งไง
หนีไม่ได้แล้วแปลงมันอยู่ซ้าย
อยู่เสยแป้งอยู่เสย
อยู่ซ้าย
อยู่เสยแป้งโอ้แป้งอยู่เสยโน่ โอ้ยอยู่ในตู้หรือเปล่า เฮ้ยอยู่ตู้ เย็น
จ้ะ
ตู้เย็นหรือเปล่าไม่รู้เปิดมั่วๆไม่มีแป้ง
แปลงพองหมดเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ยไปซื้อใหม่ดีกว่าไป
แปลงเหี้ยเหี้ย
ซื้อใหม่ดีกว่าไม่มีละแป้งอ่ะ
อาจจะอยู่บนห้องกันเรายังดูไม่ละเอียดก็มันอยู่ในห้องเรานั่นแหละ
ซื้อใหม่ดีกว่า
ไอ้เหี้ย ไม่มีกล้วย
เจอห้องน้ำหรือเปล่าดูดีๆ
มันกดวิ่งได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ต้องเสีย200ต้องเสีย200 200 บาท
อยู่ในห้องแม่ป่าวะ
เฮ้ย กูไม่เล่นเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยกูหาแปรงไม่เจอ ใครแดกแปรงกูไป
ไอ้เย้ย
ดูในห้องแม่
โอ้ยไข่ มึงคายออกมาเดี๋ยวนี้นะ อ๋อนี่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 เจอแปลงเจอแปลงแล้วเจอแปลงแล้ว นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่เป็นแปรงแต่งหน้าเราจะเจอมันแล้วฉันมารับมันในภายหลังใช้ต่อยให้พวกมันอยู่ บนโต๊ะจนกว่านายจะมาถึงโอเค
อะไรอะ
ไปบนโต๊ะเอาไว้บนโต๊ะโต๊ะเราโต๊ะเราโต๊ะเราปะวะ
อะไรครับเนี่ย โอ้ใคร โอ้เราอ๋อโอเค
นึก
อะไรครับอ๋อ
แม่
แม่
เฮ้ยเจริญนางขยะออกจากครัวแล้วใช่ได้สิแม่ ไปลงไปข้างล่าง
ไป โอ้ยเอาแล้วเอาขยะเอาเก็บครัว โอ้ย
ครัวอยู่นี่ไม่ใช่เหรอเอ้ยนี่ไม่ใช่ห้องเก็บของครัวอยู่นี่
ครัวอยู่นี่
ไอ้เหี้ยนี่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ทำไมเนี่ย
เปิดไว้งั้นเนี่ยให้มันเปลืองไฟเล่น
<laughs> ไอ้สัตว์
<laughs> ไว้ตรงไหน ไว้ในห้องเหรอ ว้าวว้าวไก่
อะไรนี่
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีๆเด็กส่งพิซซ่า ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็โผล่มาเด็กส่งพิซซ่า
เสียงเกมโคตรดังเลยฮะ ฉันไม่ได้สั่งพิซซ่านะเพื่อน
นะผมไม่ได้สั่งนะส่งผิดบ้านหรือเปล่า <laughs> นะผมไม่ได้สั่ง
กดตอบไปกดตอบไป
นะผมไม่ได้สั่งนะ นี่คือพิซซ่า
นี่เป็นโรนี่ขนาดกลางของคุณใช่ไหม
แล้วเป็นพันธุ์เหี้ยอะไร กูไม่ได้ กูได้คำว่าเยี่ยน
กูไม่ได้สั่ง
กูได้คำว่าเยี่ยนไอ้ควายผิดบ้านหรือเปล่า ไป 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 ไปโอ้ย
หน้าตัวมีพิรุธ
เอาแล้วมึงไม่ฟังขยะเหรอเอาขยะไปวางดิ
อ้าวเหรอเอากูจะวางพิซซ่าเอาแล้วมึงเอาขยะไปทิ้งอะ
มันออกไม่ได้
เอาแล้วมึงถือพิซซ่ามาแล้วด้วย
มึงก็เอาพิซซ่าไปวางก่อนดิแล้วเอาถุงขยะไปไว้กับกูเอาถุงขยะไปเก็บกับกู
พิซซ่าต้องวางไหนวะเนี่ยอ๋ออุ่นพิซซ่า
เอาไว้ในเตาเอาไว้ในครัวหรือเปล่า
ไป ตักขยะไปทิ้ง
เหี้ยกลับมาไฟไหม้อีกเลย
มองซ้ายมองขวา
เหี้ย ควาย
แล้วมันมีรถจอดอยู่นู่นนะ
เจอแต่กูเหี้ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรขึ้นในคลิปนี้ไม่สบายจ้ากูเพิ่งรู้เหรอ กูรู้ตั้งแต่เหี้ยน้ำผมมาแล้ว
<laughs> มึงคิดไปเอง มึงคิดไปเองมึงคิดไปเอง
<laughs> พิซซ่ามีกลิ่นเยี่ยม เหรอ
ดูหนังดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ไป นั่งดูหนัง เปิด
เปิดทีวีดิเปิดทีวีดิ
หนัง เปิดโทรทัศน์ดิ นั่ง เปิดโทรทัศน์
นั่ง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 
ไปนั่ง เห็นแล้วนั่งเฉย
อ่า อืม
โอ้แซ่บๆเลย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยนิกนิกนิกหน้าต่างนิกนิกหน้าต่าง
อะไรเอ้ย ไม่ดู ไม่ดูไม่มอง อ้าว เฮ้ยปืน เนี่ย
<laughs> เจ็บปู
กูไม่ดู
เฮ้ยคนดำเบอร์เกอร์
เอ้ย เอา SMS ส่งข้อความ เอาละฉันจะไปพรุ่งนี้ ดีใจนำ อะไรครับเนี่ย
เออจะบอกว่ามีคนมาหน้าบ้านเราแล้วก็เดินเดินมันน่าจะหลังบ้านแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโจรหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเอ้ยจะมาปะวะ เหี้ยเอ้ยอึดอัดว่ะ
โอ้ย
พิซซ่าหมดแล้วพิซซ่ากูหมดแล้ว
อืมอร่อยเลยมึง
เหี้ย
ปิดทีวีแม่ง
เปิดไว้ดีกว่าเปิดไว้ดีกว่า เปิดไว้ดีกว่า เปิดไว้ดีกว่า
รดน้ำต้นไม้ด้วยเหรอ
รดน้ำเหี้ยอะไร
เอาจริง
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยมันอยู่หลังบ้าน ไอ้ตัง รอกูด้วย
เออกูเช็คเช็คเฉย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วเพลงจะดับทำเหี้ยอะไรจะดับดิ จะดับสิโอ้ กูว่ามันอยู่ในโรงนาว่ะ
ลองเดินไปเช็คดิ
ไม่ ไปกูดิ
เอาไอ้สัส
ไปกูดิ
รดน้ำอยู่
กูอยู่ในนี้หรอ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ที่น่ากลัวจริง
อ่าแม่บอกให้ไปเรียนต่อ
เว้ยเหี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 ้ยอะไรอ๋อไม่ใช่
หึ
อะไรเสียงอะไร
แล้วใครเปิดทีวีอะ
เสียงอะไรกูเปิด ไว้เปิดไว้เปิดไว้
ไอ้สัส
กูเปิด เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ ไปไหนไปเรียนไหน ไอ้ตังไอ้เหี้ย
กูว่าชัดเจนแล้วอะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มึงคิดเหมือนกูไหมลงรถ
กูก็ว่างั้น หรือเปล่า ลงรถเปิดว้าอะไร ไอ้ตัง
ก็เสียงทีวีมึงไม่ใช่เหรอไอ้สัส
เหรอ ขึ้นห้องไหมขึ้นห้องดีกว่าไหมขึ้นห้องดีกว่าไหม
นิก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 มานี่นิกมานี่มานี่มานี่
ฮะ อะไรอะไรอะไรวะ
มาอยู่กูก่อน มาอยู่กูก่อน
อะไร
มันแง้มอะตอนแรกมันเปิดไม่ได้
อ่า กูไปแล้วบ๊ายบาย ตัง มันมืด กลับบ้านดีกว่ากลับห้องดีกว่า กลับห้องดีกว่ากลับห้องดีกว่า นี่ห้องกูอยู่ไหนวะ กลับห้องดีกว่ากลับห้องดีกว่า ตังกลับห้องตัง เหี้ย
มันมีอะไรแปลก
ตังเหี้ย น่ากลัว
ก็มีบางอย่างอยู่ในห้องแม่เราอะ
กลับห้องเถอะ ไอ้เหี้ยเดินไปทั่วเลยมึงดูดิ มันไม่มีหรอก มันไม่มีหรอกนะ
ไม่มีโอเค ผมแต่คิดมากไปเอง มันจะขโมยเงินทำเหี้ยอะไร
โทษทีเห็นกันไม่ได้วะ กลับห้องกลับห้องกลับห้อง
เราเปิดทีวีทิ้งไว้ได้ไรเหี้ย
เออสั่งแม่เนี่ย ยังไม่อยากเล่นต่อไม่อยากเล่นต่อกูไม่อยากเล่นต่อมันน่ากลัว
ไอสัตว์ เรียนต่อไม่ได้เหี้ยต้องไปเรียนไอสัตว์ลืมปิดทีวี
ไม่อยากเล่นต่อ ไม่อยากเล่นต่อมันน่ากลัว
ครับเดี๋ยวนะ ไอสัตว์ลืมปิดทีวีกูต้องลงมาปิดเองเลยเหี้ย
เย้ ควาย
ไอ้ยาประตูลงรถโดนเปิดเนี่ยมันอยู่ห้องใต้บันไดนั่นแหละ
อ๋อ สัตว์เอ้ย สังแหวมเถอะ
เพราะห้องใต้บันไดล็อกเปิดได้
สังแหวมเถอะกูไม่อยากเล่นแล้ว มันน่ากลัว
เรียนเลย
เฮ้ย
เรียน
อะไรวะ เรียนนะ
เสียงเฮียเราปะ
ไม่รู้
เสียงอะไรเดินอยู่ข้างบ้าน
เออเหี้ยเดินอยู่ตรงพุ่มไม้อะ เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเอาแม่กูควร
42 จบการเรียน ไม่กี่โมงอ้าวงั้นก็โอเคเลยสิกันนะอ๋ออย่างไง เหี้ย
หึ กูจำได้นะว่ากูปิดประตูไปแล้ว
ว้าว ตกใจควายตัง เหี้ย
แม่บอกอย่าลืมพักผ่อนนะ แต่ก็ถ้ากูจำไม่ผิดคือกูปิดประตูห้องมาไม่ใช่เหรอวะ
เออ นอน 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 สัตว์
ตี 1:34
ตี 1:30ไอ้เหี้ยแล้วเล่นเกมผีคนน้อยๆสัตว์เกมผีคนต้องดูคนเยอะๆดิ
ต้องลงไปเอาน้ำ
พ่อมึงอะ
ข้างล่าง
พ่อมึงอะ เดี๋ยว
มีให้ซ่อนด้วย มึงคิดว่าไงวะ มึงคิดว่าไงวะนี่
ว่าไงอะ ว่ายังไง
มันมีให้ซ่อนด้วย
มันมีซ่อนอะมันว่ายังไงล่ะ กูลดเสียงต่ำๆแล้วเนี่ยเหี้ย เฮ้ย ไม่อยากเล่นแล้ว อยู่ไหนห้องครัวเหรอหรือว่าห้องไหน
ห้องครัว
ไป กูว่าอยู่ในห้องนี้แหละ
เปิดทีวีแล้ว
ไอ้ควายน้ำอยู่ไหน
ด้านล่าง
ตู้เย็นป่ะ
ไปหยิบน้ำแล้ว
น้ำ
แดก
ไป เหี้ยตังไอ้สัตว์ไป
เออ
กลับกูว่าขากลับแบบโดนแน่เลย นั่นกูว่าแล้วไปไปวิ่ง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  วิ่ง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  ใครวิ่งอ่ะ
มีคนเปิดประตูหลัง
ต้องหาพ่อมึงอ่ะ น่ะมาละ หนาไม่มีใครอยู่นะหนาไม่มีใคร อยู่ครับ ไปเลยไม่มีใครอยู่ครับ ไอ้เหี้ย
ขอหาพ่อ
เคาะทำเหี้ยเลยกูกัดตีนขาดเลยสัตว์ ไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ย
นี่กูต้องไปดูใช่ไหม
อย่า ว้าว ว้าวมาเร็วมาเร็ว อย่าขอ
ก็มันต้องไปดูเว้ย ไม่งั้นมันจะเคาะอยู่อย่างนี้
นั่นมึงลองออกไปดิ
อาจจะเป็นญาติเราไงอาจจะเป็นแบบเพื่อนบ้าน
โอ้ย สัตว์เอ้ย
ไปลงไปกับกู ชิดตกใจเงาในกระจกไอ้สัตว์
เหี้ย ซื้อปืนได้ป่ะกูโปรทะลุ กูโหลดโปรมาทะลุไปตีผีด้วยป่ะ เสกปืนตีผีแม่งไงเสกปืนไปยิงผี แล้วอย่างมืด
ใครนะ
ตังไปดิเหี้ย
มึงใคร ใครอะ
ขอทำเหี้ยอะไร คุณคือใคร คุณคือใครสวัสดีนะจ๊ะ
มึงมีใครเข้าบ้านกูเนี่ย
มึงเป็นใคร
เพื่อนพ่อเพื่อนแม่
ผมขอเข้ามาคนอื่นมึงเป็นใคร ฉันเป็นเพื่อนคุณมึงเป็นใคร
ฉันไอ้สัตว์ปีศาจพ่อ
ไอ้ควาย
ฉันได้ซื้อมาเพื่อคุณโดยเฉพาะตรงตามสไตล์ที่คุณชอบมึงเป็นใคร
ไม่เอาไม่กินไม่เอาไป
ปานกลางพร้อมเปปเปอโรนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูแจ้งปปสจับแม่งเลยเหี้ยเนี่ย เหี้ย
เหี้ย
ข้อหาคนบ้า คนบ้าหลุดมาก่อกวนไอ้สัส แจ้งปปส
เพื่อนปอบเพื่อนปอบโห
แจ้งปปสไปจับมันที่ตัก เฮ้ยเหี้ยมันทุบกระจกตังมันทุบกระจกไอ้ตังมาตัง ตังตังไปตังวิ่งตัง ตังวิ่งตัง ไอ้เหี้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เน่ก็
เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วเดินวนเลย กัดตีนแม่งได้เหี้ย กัดได้ขาดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยดึงตีน ดึงตีน ไอ้เหี้ยดึงตีนมาเข้าใต้กล้องเตียงหมุนตีนได้ไงหักแม่งเลยสัตว์
มันเข้าห้องน้ำมาแล้วตอนเนี้ยถ้าเราออกมาแล้วก็
ก็โดนเรียบร้อย
เอาไงดี
อย่างนี้แหละอย่าเพิ่ง อย่างนี้ก่อนรอ กำลังส่งข้อความหาแม่ มีคนอยู่ในบ้านกำลังเรียก กำลังเรียกไปซ่อนในห้องคุณกำลังเรียก911ไอ้ตังรอในห้อง มึงอยู่ไหนตัง
กูวิ่งออกมาแล้ว
ไอ้ตัง
โอเคมาบอกว่าฉันต้องวิ่งออกจากบ้านแล้ววิ่งเพื่อนบ้าน บ้านของเพื่อนบ้าน
อาจารย์งั้นมึงวิ่งไปงั้นมึงวิ่งไปกูแอบอยู่ในบ้าน กูแอบอยู่นี่แหละ
กูวิ่งมาแล้ว พวกเขาพบ อะไรใต้สะพานรถตู้สีขาวในหนังสือพิมพ์และอัลบั้มรูปภาพ เขาได้ถ่ายรูปและพฤติกรรมของฉันเป็นเวลาหลายสัปดาห์
ไม่บอกไปไม่บอกกูด้วยนะไอ้เหี้ย
ฉันนั้นจำได้ถูกบังคับให้ไปโรงเรียนในวันถัดไป
มันไปไม่บอกกูด้วยนะไอ้สัสกูยิงไปยังไปเหี้ยไอ้ควาย
ฉันสอบไม่ผ่าน แต่ฉันดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่
เหี้ยเอ้ย
อ๋อ ก็แค่ไอ้โรคจิตคนนึงน่ะที่แม่ง <laughs> ทุบประตูบ้าน
กูบอกแล้วแจ้งปปสไอ้เหี้ย เป็นบ้าไอ้สัส ไอ้ควายไปเร็วๆรีบแจ้งตำรวจจับมัน
มึงต้องเดินออกมาเองไว้ตอนเนี้ย คือจบแล้ว
คือจบแล้วใช่ไหม
อืม
ไอ้เหี้ยมาเล่นเป็นนอนอยู่เหรอหรือมึงเล่น
วิ่งออกนอกบ้านเลยวิ่งออกไปหน้าบ้าน
อ๋อวิ่งออกไปหน้าบ้าน อ๋
อ่า
อมันต้องวิ่งออกมาเลย
อืมใช่ จบแล้ว
จบแล้วเหรอ โอเคครับผมนะคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
จบแล้วจบแล้ว
subscribe และแชร์เพื่อกูดูนะครับผมสำหรับกันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วไอ้ควายกูไปเล่นแล้วบายบายบายอย่าหวังเลยว่ากูจะเล่นอีกอะไป